สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะกับ Ning Brevik lifestyle in Norway ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ว่างค่ะมื้อนี้หยุดงานค่ะพี่น้องแล้วสิพาพี่น้องมาเบิ่งสวนทั้งเทิงเขาค่ะว่า มันไปฮอดไสแล้วเบิ่งหมากซูกินี่ข่อยหมากบักใหญ่ค่ะพี่น้องพาไปเบิ่งกันเลยค่ะ เบิ่งหมากซูกินี่ข่อยพี่น้องหมากบักใหญ่ข่อยข่อยบ่มีเวลาขึ้นมาเบิ่งมัน หมากใหญ่คัก แล้วสิเก็บลงไปต้มค่ะพี่น้อง นี่ก็หมากหนึ่ง หั่นก็อีกสองหมากสามหมากค่ะพี่น้อง เบิ่งข้างนี้ อันนี้ก็บักอึบ้านเฮามันสิได้กินให้ข่อยบ่กำลังโป่งยอดค่ะพี่น้อง ซุกินี่คือกัน เนี่ยหมากหนึ่งหมากบักยาวค่ะพี่น้องหมากซุกินี่ อ่ะ ยาวเลยค่ะ อันนี้ก็สลัดค่ะพี่น้อง กำลังงามอันเฒ่ากระเฒ่าไปอันกำลังใหญ่ก็กำลังใหญ่ค่ะพี่น้อง เอ้ย แห้งเหี่ยวจะได้ฮดผักอยู่ อะไรกันมาหัดสองฮดสองมื้อ บักทั่วค่ะพี่น้อง บักทั่วก็สิได้กินอยู่ดอกค่ะ น่ะ กำลังใหญ่ค่ะพี่น้อง ฮ้อนมากแล้วก็เริ่ม ปงค่ะแตกยอด มันสลัดข่อย บ่ได้ขึ้นมาเบิ่งสี่มื้อว่าหันฝนตกพี่น้องเอ้ย ถ้ากินของข่อยใบลายเบิดพี่น้องใบด่างเบิดใบสอยเบิดค่ะ ถั่วลันเตาเหลืออัน เหลือทากเหลือหนูกินพี่น้องกำลังปรุงใหม่ ข่อยก็เลยเอาจับ มันงัดขึ้นใส่ห้างข้าง ให้มัน เลื่อยขึ้นไปค่ะพี่น้อง หอมพันปีข่อย พอปลูกแล้วค่ะดอกมันนี่พอเอาไปปลูกขยายพันธุ์ได้แล้ว ข่อยก็สิมาตัดมันออก แล้วก็เอาไปดอกมันไปแซมใส่หม่อง ไว้ค่ะเพราะว่ามันก็เริ่มอันมันตาย โอเคเคีย อันนี้บักเคียใหญ่โอ้ดกหลายมาก บักเคียใหญ่ บักแตงค่ะพี่น้องโอ้ยเหลือทากินได้กินอยี่ได้ละปรุงแล้ว <laughs> เหลือทากินนี่มากแล้วค่ะพี่น้องบักแตงคอย โอ้ได้กินแล้วบักแตง <laughs> นี่มากอยู่ <laughs> โอ้ยว่ามันสิบ่ได้กินบักแตง ว้ายบักแตงโอ้ดกอยู่ตัวนี้หลายมากอยู่พี่น้องโอ้ น่ะ สามสี่ ห้าหมากพี่น้องโอ้พี่หมากบักใหญ่ โอ้ยได้กินอยู่บักแตงน่ะ ได้กินอยู่ค่ะบักแตงน่ะ น่ะ เออ ปล่อยมันให้มันใหญ่ขึ้นพี่น้องอากาศร้อนร้อนมากมันก็สิใหญ่แล้วค่ะพี่น้องเดี๋ยวสิเอาปุ๋ยมาใส่มันนำ มาเก็บสตรอเบอรี่กันค่ะพี่น้องบัดนี้ อันนี้ก็สตรอเบอรี่ที่เก็บเมื่อกี้ อันนี้ค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นเก็บรอบที่สี่แล้วค่ะ หลันรอบแรกรอบสองรอบสามกับพ่อใหญ่เราเป็นคนเก็บค่ะข่อยไปทำงานข่อยบ่มีเวลาเก็บเนาะ อันนี้ก็ บักซุกินี่ค่ะพี่น้องมาบักใหญ่ ล่ะ มันซ้อนเดี๋ยวสิลวกกินกับแจ่วค่ะพี่น้องแกงใส่ปลากะแซ่บ อันนี้บักแตงค่ะพี่น้องรอบแรกค่ะที่ได้เก็บบักแตงบักแตงน้ำส้มนี่ อันคนนอร์เวย์เขาเจ้ามักเอาไปดองค่ะพี่น้อง ไปดองบักแตงกวาเนาะค่ะเนาะบักแตงกวาดอง สลัดค่ะพี่น้องบักทั่วรอบแรกค่ะพี่น้องอ้าได้เก็บแล้วค่ะทั่วรอบแรก เดี๋ยวตามมาเรื่อยๆค่ะบักทั่ว สลัดนิดหน่อยค่ะเก็บมากินมื้อนี้ ก็แล้วแล้วค่ะพี่น้องภารกิจเฮ็ดสวนมื้อนี้ก็เลยหลังจากที่บ่ได้ขึ้นไปประมาณหกมื้อพี่น้อง ดีที่มันยังเป็นสวนให้ข่อยอยู่ <laughs> ทั้งสวนนะ กะ ได้เก็บมาอัน ซุกินี่เนาะค่ะเนาะมาไว้ถ้ากิน กินแน่แจกหมู่แน่พี่น้อง แล้วก็สตรอเบอรี่ค่ะ สิเอา ใส่ซองฟรีซไว้ค่ะพี่น้องสตรอเบอรี่ มันก็อาจสิสำหรับคนที่อยู่เมืองไทยมันอาจสิบ่รู้สึกว่าตื่นเต้นพี่น้องแต่ว่าสำหรับคนที่อยู่เมืองหนาวอยู่นอร์เวย์อยู่ต่างประเทศคือตุข่อยอยู่น่ะ มันภูมิใจเด้พี่น้องถ้าเราปลูกผักไทยหรือว่าปลูกผักขึ้นได้แบบว่า ปลูกง่ายๆบ่มีบ้านผักบ่มีสวนใหญ่คือคนเขาเจ้าปลูกขายนะพี่น้องเราปลูกกินเองซี้ถือเป็นความภูมิใจเด้ค่ะ สำหรับคนที่อยู่เมืองนอกที่ปลูกผักไทยได้กินพี่น้อง ก็เป็นงานอดิเรกเล็กๆน้อยๆค่ะพี่น้องแต่ว่าก็บ่แม่นอะบ่แม่นงานอดิเรกเดะค่ะเมื่อยญ้อนอยู่ <laughs> ปลูกผักก็เลย เทิงเรางานเฮ็ดงานประจำแหน่แล้วก็มาเฮ็ดสวนเฮ็ดหยังแหน่มันก็บางเทื่อมันก็บ่มีเวลาบางเทื่อก็เมื่อยพี่น้อง เลิกงานมาก็นอนหลับสามมื้อสี่มื้อก็บ่ขึ้นบ่ได้ขึ้นไปเบิ่งสวนค่ะ ก็มื้อนี้ก็ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งวิดีโอจนจบเด้อค่ะเด้อฝากช่องนี้เด้อค่ะ Ning Brevik lifestyle in Norway ค่ะพี่น้อง มื้อนี้กะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Ha det.